ก็ได้มีโอกาส ไหว้เจ้าที่ที่บ้านของพี่สาวคนโตที่แกเสียไปเมื่อปีกายค่ะ เขาฝันว่า เหมือนมีคน ผู้ชายตัวดำๆ
เด็กหน่อยคนหนึ่ง
เล็กน้อยคนหนึ่งจูงมือกันมาอยู่ตรงต้นทุเรียนนั่นเนี่ย
ถ้าหากพูดถึงเจ้าแม่เลขเด็ดในวงการแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนคงจะนึกถึงชื่อของนักร้องสาวคนนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคุณสุนารีราชสีมานะครับที่เธอนั้นมักจะมีเลขเด็ดมาฝากแฟนๆนักเสี่ยงโชคอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังถูกรางวัลรับทรัพย์จุกๆแทบทุกงวดอีกด้วยนะครับและล่าสุดนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทำเอาขนลุกไม่น้อยนะครับหลังจากที่เธอนั้นได้ออกมาโพสต์คลิปขณะจุดธูปทำพิธีเซ่นไหว้นะครับถวายเจ้าที่บ้านของพี่สาวคนโตที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นนะครับว่าทำตามที่หลานชายฝันเล่าสู่กันฟังเฉยๆ โดยคุณสุนารีราชสีมานะครับได้ออกมาเล่าว่าหลานชายฝันว่าผู้ชายตัวดำๆกับเด็กน้อยจูงมือกันมาอยู่ตรงต้นทุเรียนนี้มาขอกินหัวหมูบอกว่าหิวแล้วก็ไก่ตัวหนึ่งเขาไม่เคยได้กินเลยซึ่งถ้าทำให้เขาจะให้3งวดติดแล้วก็จะให้ถูกรางวัลที่1ซึ่งที่เรามาก็คือความฝันก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือว่าไม่ถูกแต่เขามาขอขนาดนี้เราก็ต้องจัดให้ และอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของคุณสุนารีราชสีมาก็ได้ออกมาคอมเมนต์ใต้คลิปดังกล่าวบอกเลขเด็ดกับแฟนๆอีกด้วยนะครับว่าผู้ชายในความฝันเขียนให้กับรากต้นไม้เอาไม้ขีดเขียนพอยางรากต้นไม้ไหลออกมาเป็นเลข559สาธุไม่ถูกอย่าว่ากันซึ่งงานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆแห่สาธุที่ได้เลขเด็ดงวดวันที่1ธันวาคมกันสนั่นเลยทีเดียวครับ
ก็ได้มีโอกาส ไหว้เจ้าที่ที่บ้านของพี่สาวคนโตที่แกเสียไปเมื่อปีกายอะค่ะ นี่ผัวแก ลุงนี่พี่เขยคนใหญ่สุดเลยแล้วนี่หลานชายเขาฝันว่า เหมือนมีคน ผู้ชายตัวดำๆ
เด็กหน่อยคนหนึ่ง
เล็กน้อยคนหนึ่งจูงมือกันมาอยู่ตรงต้นทุเรียนนั่นเนี่ย บอกว่ามาขอกินหัวหมูจากหัวดึงหิวแล้วก็ไก่ตัวนึง แล้วก็
เขาไม่เคยได้กินเขาอยากกิน
เขาไม่เคยได้กินเลยแค่อยากกินว่างั้น เขาก็แต่เขาบอกว่าถ้าทำให้เขาบอกว่าเขา จะให้3 งวดติดว่างั้นนะเขาพูดมาเลยเด็เขาพูดมาเลย แล้วเรือก็บอกว่า ไงนะอย่าให้ถูก
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ใช่ถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้ในฝันนะในฝันนะ แล้วก็ไม่รู้ล่ะค่ะจะถูกไม่ถูกเราไม่รู้นะแต่ว่าเขามาขอขนาดนี้ถ้าขนาดนี้เราก็จัดให้ นะคะ ก็เดี๋ยวดูก็แล้วกันว่านั่น Number อะไรนะคะ เดี๋ยวดูในคอมเมนต์เอาแล้วกันเด้อเดี๋ยวเชื่อ แต่ว่าก็อย่ามาเชื่อหลายอันนี้คือเล่าความฝันให้ฟังค่ะ
เราความฝัน
เล่าความฝันให้ฟังนะคะ
แกที่หายอยู่เนาะ
จักกี่ให้ไม่ให้ก็ไม่รู้แหละแต่ว่า
หา <laughs> เลี้ยง
อันนี้แล้วแต่คือให้หรือไม่ให้แล้วก็วาย
อืม ค่ะ
เพราะว่ามีจิ้งจกทักเรายังคิดเนาะอันนี้เขามาเข้าฝัน หลานก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราว มันเป็นคนฝันแม่นนะ เขาเป็นคนแบบ มีเซนส์น่ะมีเซนส์บางอย่างนะคะฝันแม่นตลอด นะ แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังแล้วเขามาทักมาทายแล้วก็ทำให้เขาไป ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะสาธุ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  เดี๋ยวดูข้างล่างเอาเด้อ <laughs> ก็ดูในคอมเมนต์เอาเด้อ
อันนี้
เอาละ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว